วันนี้พามากินอาหารฮาลาลที่แถวบางบัวทองครับ ร้านนี้ชื่อร้านอันวาชาชักครับ โรตีที่นี่ทำกันสดๆเลยครับ หอมน่ากินมาก ส่วนผมชอบกินโรตีใส่ไข่ครับ พับพับพับแล้วก็ทอดครับ โอ้ยหิวแล้วจ้า ไปกินดีกว่า อีกเมนูหนึ่งที่ผมสั่งครับ คือเบอร์เกอร์ไก่ครับ ที่ร้านมีห้องแอร์นั่งสบายครับ ซุปหางวัวเมนูนี้คุณพ่อชอบมากครับ ส่วนข้าวหมกเนื้อคุณแม่ก็ปลื้มครับ โรตีใส่ไข่ของผมมาแล้วขอไปกินก่อนนะครับ โรตีของร้านนี้แป้งจะนุ่มและหอมมากเลย ข้าวหมกเนื้อจะเป็นข้าวแบบเม็ดยาว แม่บอกว่าน้ำจิ้มแซ่บมากครับ ส่วนนมเย็นไม่มีที่ติครับ ในที่สุดเบอร์เกอร์ของผมก็มา ผมสั่งเพิ่มไข่ดาวและชีสเยิ้มๆเลยครับ น่ากิน ถ้าใครชอบอาหารแบบนี้ก็มาตามกินกันได้นะครับ ร้านติดถนนจอดรถริมฟุตบาทได้เลย